มาดูหน้านี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนภาพแล้วระบายสีตัวเลขในวงกลมให้ถูกต้องเหมือนเดิมเลย เด็กๆก็นับภาพนะคะ นับในแต่ละข้อแล้วก็ระบายสี ที่อยู่ในวงกลมให้ครบทุกข้อนะคะ หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนภาพแล้วเขียนตัวเลขและผลรวมให้ถูกต้อง มาดูนะคะคัพเค้กมีเท่าไหร่ 1 2 3 4 มี 4 เขียนเลข 4 ข้อนี้มีเท่าไหร่ มี 1 เขียนเลข 1 บวกคือทำให้จำนวนที่มีอยู่นั้นเพิ่มมากขึ้น นับรวมเลยค่ะเด็กๆ นับ 1 2 3 4 5 นับรวมได้เลข 5 นะคะ ก็เขียนจำนวน 5 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมข้างหลังสุดนะคะ แล้วก็ข้ออื่นๆ ให้เด็กๆทำไมเลยทำเองเก่งมากเลยค่ะ ในหน้านี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆนับภาพและ เขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังให้ถูกต้องนะคะ นับให้ดีนะลูก แล้วก็ขีดออกให้ดีนะคะ เด็กๆก็จะได้ทราบว่าคำตอบของแต่ละข้อเหลือจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะลูกนะ